หากคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่ถูกออกแบบอย่างมีสไตล์หลังเดียวในโครงการ วันนี้เราจะพาคุณไปชมค่ะ บ้านหลังนี้ถูกออกแบบอย่างพิเศษบนพื้นที่ดิน 92 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 187 ตารางเมตร
บ้านหลังนี้คือพื้นที่สำหรับการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ให้ทั้งความเป็นส่วนตัว ฟังก์ชันครบ และบรรยากาศแบบรีสอร์ท คุณสามารถเลือกได้ทั้งราคาแพ็กเกจพื้นฐาน หรืออัปเกรดเป็น Ready to Move In มาพร้อม Built-in และการตกแต่งแบบครบครัน เพียงนำกระเป๋าเข้ามาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ทันที หากคุณต้องการความพิเศษมากขึ้น ที่นี่รองรับการเพิ่ม Private Pool สำหรับว่ายน้ำ พักผ่อน หรือจัดปาร์ตี้สำหรับคนสำคัญ
พื้นที่ดาดฟ้าสามารถถูกออกแบบเป็นพื้นที่ใช้สอยหรือพื้นที่อเนกประสงค์ ชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นได้อย่างสุดโรแมนติกค่ะ
และจุดเด่นของบ้านหลังนี้คือ Rooftop Sky Bar พร้อมบันไดวนขึ้นดาดฟ้า เหมาะสำหรับการชมวิวช่วงเย็น จิบไวน์ใต้แสงดาว หรือจัดเป็นมุมดินเนอร์สุดพิเศษเหนือใคร บ้านนี้เหมาะทั้งอยู่อาศัยจริง บ้านพักต่างอากาศ หรือการลงทุนปล่อยเช่าในระยะยาว ฟังก์ชันครบ ใช้งานได้จริง และต่อยอดมูลค่าได้ดี Fullrich Asset Phase 4 Plot D25 หากคุณกำลังมองหาบ้านที่ให้ความลงตัวในทุกด้าน ที่นี่อาจเป็นคำตอบสำหรับคุณค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นราคาโปรโมชั่นพื้นฐาน ราคาพร้อมเข้าอยู่ หรือการลงสระว่ายน้ำ เราก็พร้อมเนรมิตให้คุณค่ะท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าโทรมาที่ 0646614999 ค่ะ